ประเพณีการทำขวัญข้าวมันเป็นประเพณีที่แสดงถึงความกตัญญู
ลูกจะได้เก็บไว้ทำบุญทำทานไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไปในภายภาคหน้า ขอเชิญให้แม่มารับประทานกันให้ทั่วหน้า
ก็เกิดมาก็เกิดที่ท้องที่นี่เนี่ยอายุ 77 แล้วค่ะเนี่ยก็ดูปู่ย่าตายายเขามาก็ทำมาตลอดมาเนี่ย
ลูกหลานนี่อยู่เติบโตมาก็ต้องด้วยพระคุณของแม่พระโพธิ์ศพค่ะ
จำจะแกล้งอยู่ดูอุบาย ถือว่าแม่โพธิ์ศพนี่ครับเป็นผู้มีพระคุณถึงแม้จะเป็นพืชก็ตามเป็นผู้มีพระคุณที่ได้ ชุบเลี้ยง ให้ชีวิตแก่คนทั่วไปเพราะนั้นการทำขวัญหรือการเชิญขวัญก็เป็นการแสดงความกตัญญูครับ ประเพณีการทำขวัญข้าวส่งผลต่อชุมชนอย่างไรบ้าง ถึงปีนี้พอทำนาแต่ก่อน ทำนาจะทำปีละ1 ครั้ง พอสิ้นสุดการทำนาปีทุกคนก็จะเอาข้าวเนี่ยที่ได้เนี่ย คนละถังคนละกระบุงคนละกระสอบแล้วแต่มารวมกันที่วัด
ก็ทำนาเนี่ยก็ทำตลอดเลยค่ะ ทำฝันตลอดเลย
รุ่นหลังๆนี่เขาก็ไม่ค่อยจะทำกันแล้ว
ก็ในประเพณีก็ต้องรักษาประเพณีไว้ค่ะ
อยากอนุรักษ์ต่อไว้ให้ลูกหลานได้ดูว่าเขาทำกันมาแบบนี้ลูกหลานจะได้ทำตาม